เหย้าเฝ้าเรือนนะคะ อีฉัน ลูกชายไปเตะบอลที่ศาลากลางบ้านนะไปซ้อมไปซ้อมเพื่อจะไปกีฬาตำบล เพื่อนบอกว่าจะทำบ้านทุ่งนะคะ อยู่ชานเมือง บ้านเราใกล้ติดกับสนามเลยตัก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 ผสมกันไปนะคะ วันนี้ค่ะ อ่า เอาบ้านทุ่งไปนะคะ เออเพื่อนเพื่อนหลายท่านก็จะอยู่ในเมืองในนาเนาะ เออ แต่เราอยู่สองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะ ขออนุญาตลุกแป๊บนะคะ เอาบรรยากาศสบายไปสบายคักจนบ่อยากลุกถ่ายคลิป เห็นลมนะคะ ลมลม ถ่ายให้เพื่อนๆอิจฉาเฉยๆนะคะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะขี้เกียจเหย้าเฝ้าเรือนนะคะ อีฉัน ลูกชายไปเตะบอลที่ศาลากลางบ้านนะไปซ้อมไปซ้อมเพื่อจะไปกีฬาตำบล เพื่อนบอกว่าจะทำดีใจนะที่เดินไปวนมาไม่ใช่อะไร เดือนแรกทำไม่ผ่านนะคะได้เททิ้งไม่รู้เป็นเพราะอะไร อืม มันไม่ มันไม่กระจาย มันไม่แตกหน่อแบบนี้ถ้ามันไม่ เมื่อวานเนี่ยไปหาคุณไปหาเบ๊ะเบ๊ะก็คือคุณยายนะ ส่วนวันของย่าก็จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว แล้วกับนะคะ เอาบรรยากาศสบายไปสบายคักจนบ่อยากลุกถ่ายคลิป เห็นลมนะคะ ลมลม ถ่ายให้เพื่อนๆอิจฉาเฉยๆนะคะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะขี้เกียจนะคะ อ่าบรรยากาศ อืมปกติก็จะไปกินข้าวเช้าเที่ยงที่สำนักงานนะคะ โอ้ย เผื่อจะได้เหย้าเฝ้าเรือนนะคะ อีฉัน ลูกชายไปเตะบอลที่ศาลากลางบ้านนะไปซ้อมไปซ้อมเพื่อจะไปกีฬาตำบล เพื่อนบอกว่าจะทำปกติก็จะไปกินข้าวเช้าเที่ยงที่สำนักงานนะคะ โอ้ย เผื่อจะได้ ต้นว่าแสนสวย เพื่อนอ่า สิบสี่ศูนย์ค่ะพี่น้อง โอ้ลูกชายข่อยทีมทีมทีมเพิ่นแต่หัวบ้านหนองบัวใหญ่สิบสี่ศูนย์เป็นเรื่องเล่า ได้อัดคลิปไว้นะขโมยไม่ลักแหน่แดง <laughs> อีก ห้องกล้องวงจรปิดเราก็เยอะมากนะคะบ้านเราขอบอกขอบอกเกือบสิบตัวลูกก็ต้องไปให้ความรัก ไม่ใช่ดูแลย่านะคะ ไปให้ย่าดูแล <laughs> คุณย่าจะทำกับข้าวอร่อยค่ะ วันจันทร์เป็นสองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะ ขออนุญาตลุกแป๊บ เพราะอะไรรู้ไหมคะขี้เกียจเป็นวันหยุดนะคะ ที่ลมเย็นสบายจริงๆเลย บ้านเราก็จะมีแหนแดงนอนเฝ้าแหนแดง ย่านมีขโมยค่ะสถิติใหม่หลังจากปีที่แล้วนะคะ ไปเตะบอลที่กีฬาตำบลนะคะตำบลท่านาเวงที่เราสังกัดอยู่มีห้าหมู่บ้านหรือสี่หมู่บ้านถ้าจำไม่ได้ แตกไปเรื่อยๆกระมังที่จะให้ปลากินก่อนน่าจะเป็นกระมังนี้นะคะ น่าจะวันสองวัน อาจจะไม่วันสองวันจะตักไปเลย เมื่อวานเนี่ยไปหาคุณไปหาเบ๊ะเบ๊ะก็คือคุณยายนะ ส่วนวันของย่าก็จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว แล้วก็ไป <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะขี้เกียจนะคะ โจร โจรเข้ามา จะดูไม่ทันแล้วค่ะ ดังดังดังลมพัดจนที่ ปิดสัญญาณเตือนสะบ้อนี่แหละ สองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะขออนุญาตลุกแป๊บขโมยมาลักแหนแดง อีก ห้องกล้องวงจรปิดเราก็เยอะมากนะคะบ้านเราเขาบอกเขาบอกเกือบสิบตัวอ่า สิบสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องโอ้ลูกชายข่อยทีมทีมทีมเพิ่น แต่หัวบ้านหนองบัวใหญ่สิบสี่ศูนย์เป็นเรื่องเล่า ได้อัดคลิปไว้เหมือนคลิปเช้านี้นะคะ นี่ค่ะดูสิคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำรถมันอีกสะบอนมันก็จะแพงค่ะเนี่ย บ้านทุ่งนะคะอยู่ชานเมืองบ้านเราใกล้ติดกับสนามปกติก็จะไปกินข้าวเช้าเที่ยงที่สำนักงานนะคะ โอ้ย เผื่อจะได้เมื่อเช้าถ่ายไปแล้วหลายรอบ คนระยะคนละระยะเวลาด้วยค่ะพี่น้องอันนี้เที่ยงค่ะ <laughs> อาจจะ สองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะขออนุญาตลุกแป๊บเป็นวันหยุดนะคะ ที่ลมเย็นสบายจริงๆเลย บ้านเราก็จะมีแหนแดงนอนเฝ้าแหนแดง ย่านมีขโมยค่ะใส่แว่นเลย ไม่รู้ทางสักหน่อย เฮ้ค่ะ ตอนเที่ยงแล้วหาอะไรกินดีกว่า กินอะไรดี เป็นวันหยุดนะคะ ที่ลมเย็นสบายจริงๆเลย บ้านเราก็จะมีแหนแดงนอนเฝ้าแหนแดง ย่านมีขโมยค่ะลูกก็ต้องไปให้ความรักไม่ใช่ดูแลย่านะคะไปให้ย่าดูแล <laughs> คุณย่าจะทำกับข้าวอร่อยค่ะ วันจันทร์ไปตัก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 ผสมกันไปนะคะ วันนี้ค่ะ นะคะ โจร โจรเข้ามา จะดูไม่ทันแล้วค่ะ ดังดังดังลมพัดจนที่ปิดสัญญาณเตือนสะบ้อนี่แหละ เมื่อเช้าถ่ายไปแล้วหลายรอบ คนระยะคนละระยะเวลาด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้เที่ยงค่ะ <laughs> อาจจะ เมื่อวานเนี่ยไปหาคุณไปหาเบ๊ะเบ๊ะก็คือคุณยายนะ ส่วนวันของย่าก็จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว เรากับ อ่า เอาบ้านทุ่งไปนะคะ เออเพื่อนเพื่อนหลายท่านก็จะอยู่ในเมืองในนาเนาะ เออ แต่เราอยู่บรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมมากหลายค่ะ ไม่ต้องไปไหนก็ได้ อยู่แต่บ้านนะคะ อ่าบรรยากาศ อืมนะคะ อ่าบรรยากาศ อืมขโมยมาลักแหน่แดง <laughs> อีก ห้องกล้องวงจรปิดเราก็เยอะมากนะคะบ้านเราเขาบอกเขาบอกเกือบสิบตัวตัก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 ผสมกันไปนะคะ วันนี้ค่ะ ลูกค่ะผมพี่น้องสิบ่ให้อย่าไปสาอยู่บ้านนี่แหละ ไม่ไปไหนเลยค่ะอยู่แต่บ้านเป็นคนดี อยู่กับเหย้าเฝ้าเรือนนะคะอีฉัน ลูกชายไปเตะบอลที่ศาลากลางบ้านนะไปซ้อมไปซ้อมเพื่อจะไปกีฬาตำบล เพื่อนบอกว่าจะทำใส่แว่นก็เลย ไม่รู้ทางสักหน่อย เฮ้ค่ะตอนเที่ยงแล้วหาอะไรกินดีกว่า กินอะไรดี ดีใจนะที่เดินไปวนมาไม่ใช่อะไร เดือนแรกทำไม่ผ่านนะคะได้เททิ้งไม่รู้เป็นเพราะอะไร อืมมันไม่มันไม่กระจายมันไม่แตกหน่อแบบนี้ถ้ามันไม่สองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะขออนุญาตลุกแป๊บลูกก็ต้องไปให้ความรักไม่ใช่ดูแลย่านะคะไปให้ย่าดูแล <laughs> คุณย่าจะทำกับข้าวอร่อยค่ะ วันจันทร์เป็นหนึ่ง ต้นว่าแสนสวย เหมือนเหมือนคลิปเช้านี้นะคะ นี่ค่ะดูสิคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำรถมันอีกสบอนมันก็จะแพงค่ะเนี่ย แตกไปเรื่อยๆกระมังที่จะให้ปลากินก่อนน่าจะเป็นกระมังนี้นะคะ น่าจะวันสองวัน อาจจะไม่วันสองวันจะตักไปเลยสถิติใหม่หลังจากปีที่แล้วนะคะ ไปเตะบอลที่ กีฬาตำบลนะคะตำบลท่านาเวงที่เราสังกัดอยู่มีห้าหมู่บ้านหรือสี่หมู่บ้านถ้าจำไม่ได้ เมื่อเช้าก็ถ่ายไปแล้วหลายรอบ คนระยะคนละระยะเวลาด้วยค่ะพี่น้องอันนี้เที่ยงค่ะ <laughs> อาจจะ เดี๋ยวบ่ายสักหน่อยเราก็จะไป บ่ายสามนะเราจะออกไปจากบ้านเพื่อไปปั๊มน้ำเหมือนเมื่อเช้านี้ เอ้ยเรามีวันหยุด วันนี้จะไม่ไปไหนจะอยู่บ้านนะคะ อย่างเดียว แล้วก็ไม่รับแขกด้วย เดี๋ยวบ่ายสักหน่อยเราก็จะไป บ่ายสามนะเราจะออกไปจากบ้าน เพื่อไปปั๊มน้ำเหมือนเมื่อเช้านี้ <laughs> บรรยากาศก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมมากหลายค่ะ ไม่ต้องไปไหนก็ได้ อยู่แต่บ้าน เหมือนคลิปเช้านี้นะคะ นี่ค่ะดูสิคะ โอ้โห เดี๋ยวจะเปิดน้ำรถมันอีกสะบอนมันก็จะแพงค่ะเนี่ยโอ้ นะคะ โจร โจรเข้ามา จะดูไม่ทันแล้วค่ะ ดังดังดังลมพัดจนที่ปิดสัญญาณเตือนสะบอนนี่แหละ เมื่อวานเนี่ยไปหาคุณไปหาเบ๊ะเบ๊ะก็คือคุณยายนะ ส่วนวันของย่าก็จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว แล้วกับ สายการบินบ้านเราก็มีไม่เยอะนะคะ เช้ามีสองรอบบ่ายสองรอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สบายสองสามนาทีก็ยันเพื่อนเบื่อนะคะ พระเอกนางเอกก็คือ ที่เดิมคือต้นว่านะคะ ขออนุญาตลุกแป๊บนะคะ โจร